เช่าที่ยายทำไร่เหรอครับ
เฮานี่ล่ะเป็นคนเศร้าให้ ชมพู่ เออกูเองชมพู่ เจ้าของต้องเฮ็ดงานเฮียนหูงานคันเจ้าของเฮ็ดได้แล้วก็คืนที่ดินให้ กูเองชมพู่ กูเองชมพู่ เจ้าของต้องเฮ็ดงานเฮียนหูงานคันเจ้าของเฮ็ดได้แล้วก็คืนที่ดินให้
เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วจะมาคาดหวังอะไรกันนักกันหนาวะ
โอนบักแตงกวา
กูเองชมพู่
ชมพู่
วันนี้นะคะเรามาช้อปปิ้งกันค่ะ เราก็จะมาซื้อ น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่า อะไรใดๆ ก็ต้องเป็นของ Essence
ไม่ชอบกินนี้ นี่ยายารีด ผ้าเรียบ
ผ้าเรียบค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำยารีดผ้าเรียบ แต่เราก็จะตุนไว้ฮะ แม่ชอบอันนี้ใช่ไหม บาย นี่เป็นแพ็คเลยจ้า ปังมาก Yeah. ขอบคุณนะคะ Hunty Shower ตอนนี้นะคะมีสามสีเลย ตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุด ดื้อมาก